ใครนะ
เงี้ยว มึงดูแต่ละคน วันนี้เป็นวันพักของชายชาติจาตรี ไม่ต้องเต้นเลยแต่เพลงแม่งก็มอนยังเลย เฮ้ยเราไทยใช่เราอยากถ่ายลงช่อง YouTube เพราะว่าเฮ้ย ช้าง
ไอ้สัส
โอ้ยเต่าของกูเลย ไอ้ปอทุเรศไอ้สัส วันนี้เป็นวันที่เรามาฉีดวัคซีนนะครับ
เฮ้ยเฮียนี่มันให้ข้ามหมา
มันให้ โอ้ดูแต่ละคน โอ้ย
ใส่กูเลยเนี่ยนะใส่กูเลย
คันเล็กกว่าตั้งเยอะรถถังจิ๋ว
แล้วแต่ลุงประยุทธ์ซื้อมาทำไม เงี้ยว เงี้ยว
อร่อย
เงี้ยม โอ้โห เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่จ้องจะขโมยย่อง เปา อยากจะขโมยมากๆ
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
มึงเนี่ยให้มึงเอากระเป๋าออกมา
กระเป๋ามา เรายาวใช่ไหม
เขามองเราเลยชิบหาย ก็เราอยากถ่ายเราไม่มีอะไรลงช่องมานานแล้วอ่ะ
สเก็ต ฟัก
ฟักบัว
What the fuck บัวพอง
ใส่กูตอนเด็กเลย
เย็ด
ตอนเด็กกูเท่านี้
หมายถึงอันนั้นแขน
หางูเนี่ย
แอร์พอร์ต
ฟัง เอพอร์ต
นั่น
ครับกูวนถ่ายไม่ไหวแล้ว
แม่ เดี๋ยวโดนกลับเด้อ
มากูเล่นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหน้ารอ
นั่นน่ะถ่ายยืนถ่ายแล้วเราเริ่มยืนถ่าย
เอาถือเอาใครจะถือบ้างใครจะถือบ้างใครจะถือเขาจะเขาเรียกว่าไง วันนี้เราก็มึงถ่ายกูดิยึดแม่ง วันนี้เรามาฉีดโควิดที่เทศบาล
ฉีดโควิดเฉย
ฉีดโควิดก็มันเป็นเชื้อโควิดมันเป็นเชื้อตาย
ฉีดโควิด
เราก็เลยมาฉีดตอนนี้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ผ่านไปแล้ว30 นาที เราก็เลยอยากรู้ว่าเราเนี่ย
ดูครับดูแว็กซี่โอ้โหโคตรเท่เลย
ไม่ได้ฟังเลย เราอยากรู้ว่าผ่านไป30 นาทีแล้วเราจะมีอาการ ไหมเขาบอกว่าเราเวลาฉีดโควิดหรือช่วยฉีดโควิดพ่อฉีดวัคซีนเนี่ย
โอ้มิกกี้เมาส์
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมาตีแบบ
มา
ตาบอ
โป๊พนักงานเดินมาเก็บตังค์ตรงนี้ด้วยครับ
เราผ่านไปแล้ว30 นาทีก็เลยอยากรู้ว่าเวลาฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะตุ๋นใกล้เกินนิดไหมเราจะตายหรือเปล่าถ้าเราตายเนี่ยเราก็จะนอนชัก
หมายถึงใช้ดิชักแง
ชักเป้าไอ้
อยากได้ปะ อยากได้ปะ
อันนี้อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
มันทำอะไรอ่ะมันมีรูให้เราด้วยเปล่า
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไม่เคยเห็นมาก่อน เตารีด
สัตว์
เรียว
คือจะซื้อข้าวกินไหมนะกูหิว
จะซื้อเหรอไปดิโซนไหนดีเราต้องรีวิวทีละโซนถ่ายหน้ากูก็ได้เพื่อน เราต้องรีวิวทีละโซนพอดีตากล้องมันไม่ค่อยถือนิ่งๆ
เข้าใจปะ
สปอนเซอร์
เออวัสันต้องเข้าแล้วนะครับพอดีช่องผมมันดังมาก
โม้ไม่เชื่อเนี่ย
2ผู้ติดตามหนึ่งมันตัวกู
ว่ากูหลบข้อไหนเออกัน
เขา
ไอ้สัตว์
มึงต้องแต่งกับเขามึงถึงจะสวยกว่าเขาแล้วโดมไปไหนอ่ะ
ซื้อเอง
อ๋อมาสกาเขาดิ้งเพื่อนครับเขาดิ้งเพื่อน
โอ๊ย
ยังไม่โดนไม่โดน
เจ้าของช่องนี้มันหล่อจริงๆเรามาขายอะไรต่อมาเลยนายเป็นคน
ไอ้หน้า
ไอ้เหี้ย
เลยเนี่ยมึงเลยเนี่ย
อะไรฮะ
เกย์
เกรย์ไอ้ที่มันเป็นตัวในอันนั้นน่ะนะใน Fairy Tail
ไอ้สัตว์
โอ้ไม่ตบมุกกูเลยอ่ะในช่องนี้จะไม่มีสาระอะไรเลยใช่ไหมเล่นมุก
มึงเห็นรองเท้าอันนั้นไหม
ไหนฮะ
มันไม่ได้ไม่ใช่ใส่นะ
มันเอาไว้ทำอะไรฮะ
ปากมึงอะ
โอ้นายเป็นคนรองเท้า
น้องโอ้ย
เท้าไอ้ที่มันเป็นหอคอยในภาษาอังกฤษหรือเปล่าอันนั้นมันเท้า
ไอ้สัตว์เท้าแปลว่าเมืองเวลหอคอย
ไอ้ หอคอย
ภาษาอังกฤษเกรดห้า
อะไรต่อไปดีไอ้ที่มัน PUBG ใช่ไหมที่มันโดนยิงล้มอ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นดาว
อันนั้นดาว
มึงเอ้ย
เฮ้ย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 เราเจอตัวตุ๊กตุน
สัตว์สูญหายสัตว์สูญหาย
สัตว์สูญหาย
ขอจับกุม
ไปไหนอ่ะไปไหน
ตอนนี้ขอจับกุม
มาไป
เฮ้ยบอย
โซนที่เหมาะสำหรับเด็กไอ้เฮียนี่รู้ดีไอ้สัตว์
รัสเซีย
รู้ดี
โซนนี้มากครับเพราะว่ามันมีอันนี้
มันคืออะไรฮะเฮ้ย FBI open up ไอ้เชี่ยนี่นี่เลยฮะของดีประจำประเทศไทย เฮ้ยไอ้เด็กนั่นขโมยเปล่าไอ้เด็กเหี้ยนี่
ดูไอ้เหี้ยแล้วช่อง YouTube มึงจะโดนแบนได้
เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่ามันเอ้ยสะกดพ่อมึงอะเราเพิ่งฉีดมานะเว้ยเราห้ามกิน
เพิ่งดีดมา
สุราระยะไม่ชับประมาสถานนามาเป็นคาถาเลยกูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมาจับเราแล้วเราจะพาไปเดินโซนไหนอีกดี
โซนคุก
โซนคุก
อยากซื้ออันนี้จัง
มึงเออใช่มึงไม่ได้กินขนมมึงซื้อฝาตอนเล่นมุกนี้กล้องไม่เคยอยู่หรอกเอาเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่อันนี้คือ
หม้อทอด
หม้อทอดไอ้ที่มันเป็นอยู่ตัวที่อยู่ใน RV หรือเปล่าครับ
มันหม้อทอด
มันไม่หาเลยรอบสองฮะ
พี่ลูกอมปะ
อันนั้นมันเป็นทอด
ที่มันดีดนิ้วแล้วคนหายปะ
อันนั้นมันทานอสโอ้โห
โอ้ยเขามองอะไร
เออ เขามองกันเต็มโลตัสเลี้ยวอ่ะ
ที่แปลว่าจักรวาลปะอัน
เขาพวกเราบ้า
ฮะ
นั้นคอสมอส
เล่นไงกับเกงคุณ
โอ้ย
ไอที่มันเป็นขุดแล้วไมค์คราฟแล้วมันแบบได้บล็อกเดียวได้บล็อกเดิมอะนะ
อันนั้นมันชิวทอง
โอ้ ย
โอ้
ไอที่มันเป็นเครื่องดื่มรังนกอะนะ
นั่นมันสกอต
ไอ้
กูลืมไปเลย มันอยู่ในสารระบบเลย
โอ้โหเอาจะอร่อย
มันอยู่ในสมองเลย
สกอตอะไร
สกอตแท้รังนกแท้
สกอตตี้ช็อกโก เฮ้ยเราแวะโซนนี้ไหมโซนของ
มันตีนกูละ เออเราแวะโซนนี้
เฮ้ยนี่มันวายสนใจเป็นไททันเปล่า
วายที่เป็นตัวภาษาอังกฤษนะ
ทำไม
อันนั้นก็วายเหมือนกัน วายที่มันแปลว่าทำไมอันนั้นเล่นไปแล้ว
วัดแปลว่าอะไร
มันตีนกูแล้วไอ้เหี้ยนี่ แล้วไงต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้คุยอะไรอ่ะเอาสัตว์ออกกล้องนาทีออกให้มันสุดๆหน่อย
ดูนี่เขาเรียกอะไรนะดูซูมซูม
อันนี้เขาเรียกอะไรสาลี่ปะ
ซูมมา ซูมมาใกล้ใกล้ใกล้
ดู ซูม What the fuck สัตว์
ไม่ได้
อยากซื้อแหละครับ
สาลี่นะครับรีวิวสาลี่
สาลี่ที่มันใช้ชุบแผลนะ
มันสำลี
อะไรสำลี
เฮ้ย
ไอ้ช้าง
เฮ้ยกูว่าไอ้ช้างดูคลิปนี้
ไอที่มันเป็นผู้หญิงแบบร่างหุ่นสวยๆ
อันนั้นมันหุ่นดี
เฮ้ยอันนั้นมันเซ็กซี่โอ้โห อันนั้นอะไรฮะ
มะม่วงฮะมะม่วงเขียวด้วย
ไอที่มันแบบกำลังจะหลับ
อันนั้นมะม่วง
มันไม่งู
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ย
อะไร อะไรฮะ
เชี่ยเชี่ยพอเถอะเชี่ย
โทรทำไมอ่ะ
มะเขือเทศฟัง
เขาโทรมาแล้วเหรอ
เนี่ยอิติกำลังอิติปิโสภควาเลย
ใครโทรมา ทำไมฮะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ๋อมันเทศอ๋อ เฮ้ย งั้นหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย ก็ถามว่าทำไมคลิปมาถึงจบแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็ผมเกรงใจพนักงานนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เขาทำงานอยู่ในโลตัสผมไปโหวกเวกโวยวายประมาณ 8-9 นาทีไม่9 นาทีหรอกเห็นในคลิปประมาณ8 นาทีใช่ไหมแม่งความจริงนานกว่านั้นอีกนะครับคือเขามองกันเต็มเลยนะผมก็เกรงใจไม่รู้เลยซ้ำว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าใช่ไหมปอ
ใช่เกรงใจบอกอายด้วยสัตว์ อย่าหาทำนะครับก็เกรงใจพวกคนอะไรคนที่ไปเดินซื้อของอะไรต่างๆนานาด้วย
เออเกรงใจทุกคนนะครับพอดี
มองกันตายหาแล้ว คนบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ไปเสียงดังนะครับก็เลย ขอโทษนะครับที่คลิปมันสั้นไปนิดหนึ่งนะครับแต่คือผมไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับเขาอยู่ๆก็เดินเข้าไปถ่ายเลยก็เลยแบบว่าปิดแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะพอดีพนักงานเดินผ่านมาแล้วเขามองเยอะนะครับผมก็เลยเป็นเกรงใจนะครับโอเคคลิปนี้น่าจะจบแบบไม่มีข้อกังขาแล้วก็อย่าลืมกดซับกูด้วยสัตว์
ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกกันนะ